ไปกินกับเขา
ตำบักหุ่ง
เปลี่ยนด้วย
ใส่ปลาแดกโต
เปลี่ยนเปลี่ยนด้วย
เขาเจ้าดอกเขาเขาเจ้า
ตำจั่วจั่วๆบัดนี้
ไปไปโลดย้ายบัตรไปโลด
ท่านมาท่านได้ฝาก
คือบ่โทรบอกอีทิศว่าเอามาป้องเขามันแล้วไปไว้ให้มันดอก
ผู้ใด
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้องเขาอีทิศ
จับที่โคกด้วยนะคะ
เอาไปให้มันเดา
ที่พวก อร่อยไหม
โทรบอกมันเอา
เอ้ย พลังงานต่ำพูดไทยพูดพูดไทยปาก
น้ำไหลไหลมันวะ
เออ
พูดแล้วเนาะ
อะเจ้าอะเจ้า
อื ม
ม่วงแม่นเดี๋ยวมาส่ง
จะอาพวกอะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยายซิมหลอกข่อยละ
อย่างเรื่องม่วงสมคืออย่างนั้น
อีกหน่อยหนึ่ง
มันมีอยู่อีกอยู่ห้าลังหน่วยมันคือกัน
เออ
เอ้า
เอาขึ้นมาเขา
ไม่การนั่น
เอาขึ้นมา
ไม่การมาไม่การตัวกันเกิดขึ้นเนี่ยพี่น้อง
ขึ้นมาไปไป
บ่มันมีหลายหน่วย
เมื่อนี้แบบ
แต่เรากินรถแต่เรา
เฮ็ดแบบไร่สดๆให้เบิ่งเลย ตัดอ้อยมาแล้วก็มาตำบักหุ่งหาเขาวสู้กันกินจ้ะนี่เอาไม้ซิมไม้บ่เนี่ย
มาให้กินแต่เปล่าแย่แต่ต้าน
เอา
ซิมเหมือนโคกนึงพอดีเนาะ
แซ่บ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 บ่ยอ้อม
พูดอะไร
บอกว่างกระแซ่บแซ่บสมจะละบวชอยู่กับมือนตาเนี่ย
ผักข้างหน้าขอยอยู่เสร็จ
บ่อยู่กับเหมือนตาลบ่
อืมบวชอยู่กับมือน
อืมอ๋อตอนนั้นล่ะ
อ่าอ่า
ปัง
ปิ้งปลา
บรรยากาศแบบบ้านบ้านอีหลีเด้พี่น้องตำหมกหุ่งตัดอ้อยมาแล้วเนาะ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวแช่น้ำกัน
เที่ยมีหอดทอดหมูเห็นบ่โอ้ยเอาซอสออกก่อนอยากไอ้เพิ่น
แกงไก่ใส่น้ำ
ซอนเจ้าบวง
กินแกงไก่ใส่น้ำไม่สุก
นั่นแหล้วเนาะมันแซ่บเนาะ
เดี๋ยวจะหนีตรงนั้น
อุ้ยบึ้มเลยเหรอ
เขาก็ว่าข้ามากินกระตังมาหุ้งแคบไปกิน
เพื่อน
แซ่บเมื่อตะวันนี้ผัก อัน อยากโชว์เดี๋ยว อยากโชว์ให้พี่น้องเบิ่งโชว์อย่างว่าเตีย
บอกให้
ตอน
ปลา
ตับแกง
ตอน
มา
น้ำไม่
ปลาแดกไหมพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ
ตับ
พุ่นน่ะอื้อมีสองตอนหุ่นเด้
เนี่ยแล้วแสบ
จำกับของเป๊ะๆเนาะ
อืม
มาเด้อมาเด้อมาสีปลาแดกน้ำกันพี่น้อง
แซ่บหลาย
นี่ล่ะนี่ล่ะแนวแสบอ่ะ
อันสิสิหมดถาดก่อนพุ่นเนาะไม่ต้องกินของน้องยายบัตร
บ่กินรสเออกินหวานหน่อยกินหมดซะ
ซิมมันออกมา
เออแซ่บโพดแซ่บพอกับปลาพุ่นเด้อปลาปลากับนี้เนี่ย
มามาจ้ะ
เนาะเพี้ยเพี้ยปิ้งปลาพร้อม
อัน จะว่าใช้ซ้ำนั่นน่ะ
ฮะ
แกงไก่ใส่น้ำไม่สมน่ะ
ก็อย่างนี้เนาะ
ก็มีแนวว่าสั่นพี่น้องแกงไก่ใส่น้ำไม่สมใส่ซ้ำพร้อมให้ซิมเบิ่งก่อนเด้อ
ตาแต่อาหาร
มันก็มีอยู่เนี่ย
ว่าอาหารเนาะ
สมุนไพรเนาะ
มันถือกฎหมายแล้วล่ะ
สมุน
มันสมุนไพร
สมุนไพรปรุงอาหาร
เอ้า
อืม
รัฐบาลเขาก็สนับสนุนอยู่นี่ล่ะ
เนาะ
อันยังแซ่กับอันใบกระท่อมเนี่ย
ท่านเปิดซีรีส์ตั้งแต่มา
เออ มาจะว่าแล้วก็ตั้งโรงงานดอก
อืมเสียบหลายพี่น้องมามาจ้าบ่น่ะ พระเขาห้อนอากลากลูกคุณจับไปเดี๋ยวหากล้องเขากันเด้อ
แจงยัง
แกงไก่น้องไม่สมใส่ซ้ามา
นั่น เออเราวันที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวนี้หมูนั่นหมูปลาหน่ะหมูหมู
หมูปลาคือหมาปูเอ้ย
มันหล่อดาปูจ้ะเนี่ย
สั้นมาหน่อย
มาหัวเขาดูพี่น้อง อันเมื่อเช้านี่ห่อเขามาเตรียมถุงนี่อยู่บัดนี้ไปพ่อหมาหมาว่าหมาบ่ได้กินเขาวถามหมา
ปี
ก็เลยแบ่งกันกับหมาหมาอีหลีที่หมาบักรถถังอยู่บ้าน
ที่ลูกภาษากัน
อืม อืม
นั่นน่ะเก้าอี้ อุ้ยอุ้ยพุ่น
นี่ลามันค่อยกินได้หลายกินพร้อมงอนไปแล้วนั่นสิแหม่พี่น้องฮอนนะ
ปีกลงก็เป็ด
ใครจะพอดูหัน
เอาจ้าพี่น้องมามาแซ่บน้ำกันมานี่
นะปีกลงก็เป็ดจริงๆ
เอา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 
เอาเอาเนี่ย
เอามาหลามาน้อยอย่างคนนี้
เอาไปนอนที่พุ่นลูกไปนอนที่พุ่น
เดี๋ยว มันนั้นจะมูนะ
มึงพ่อใหญ่เรากินดูหุ่นเราคือสิแซ่บคักอยู่หุ่น
แซ่บอยู่
หลาไปกินลูก
มาเด้อมาเด้อมาสด
มันนั้นจะมูปะ
พ่อพ่อใหญ่นั่นจะแซ่บบ่
ครับ
เดี๋ยวจะป้อนลูกก้นสู
มาพี่น้องมาจำหมองปลาแดกเอ้ยจำปลาแดกตัวเพื่อน้องอุ้ยจำให้เบิ่ง
สีฟอง
อุ้ยคำเขาเปื่อยเพิ่นสิให้กินน้ำมันน่ะ
เอาคือบ่นั่ง
อืม
คือมาที่จังเสียบวชมาทั้งเสีย
อืมนั่งใกล้ๆกับผัวข่อย
อัน คำเขาไหม
ต้องถือผักกันเนาะ
คำเขาใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะอืม
เปียดปีเบิดบ่เนี่ย
เป๊ะๆป่ะเนี่ยคุณน่ะ
จำน้ำเนี่ยเสียบ
อืมอืม
เอาพัดก็มือซอง
เอาจ้าขออนุญาตกินของกันพี่น้อง
มันจะมันจะ
ก้างปลาแดกนะ
ปลาแดกมาสืบมาอีก
ปลาแดกกระสีไว้แล้วล่ะอืมบางปลาแดกดูพี่น้องปลาแดกเค็ดเองกับมือนะจ้ะเนี่ยเนื้อแดงจึงครึ่งอยู่เนี่ยแซ่บหลาย
นี่ผู้เฮ็ดนี่ผู้เฮ็ดอะ
ผู้เฮ็ดคือคือย้ายนี่แหละจ้ะย้ายบัตรนี่แหละ
มาได้พลังเขาล้ำกัน
อันตัดอ้อยมาเร็วมากินข้าว
ปิ้งฟ้าเนี่ยเห็นไหม
ปิ้งปลาขาวไอ้เอ้ยปลาขาวฝอยเนาะ
สวยนี่จะเพิ่นมาฟ้าสวย
กินอาหารพื้นบ้านพื้นพื้น
พื้นเถียงนะ
อืม
นี่พี่น้องเอ้ยบ้านนอกบ้านนาก็กินแบบนี้แหละ มาได้มาได้ขอน้ำกันบ่ห่วงม่วงกับหวานหวานบอดด้วยกับมือ
วิถีชีวิตของ
หวานยกมือหมายความว่าหยัง
เอาบอดแล้ว
หวานรับตาเนาะ
เออมันหวานหลายนะไม่รับตาบอดไม่เห็นหุงเนี่ย
ผักกับปลูกเองได้จ้าเนี่ยผักไร้สาร
เสียงใกล้เขาก็ไม่สูงเลย
อืม เดี๋ยวคำเขาจำกันเด้อผู้ไทยนำไหลไหลเราพี่น้อง
มันได้กิน
ไม่ได้กินดอกผู้ไทยมันน่ะ
กินเนื้อหัวป่าจะได้ไหม
กินเยอะเดี๋ยวยำเยอะยำยำไก่เยอะ
ปุ่นนะโอ้
ตัวเด็มาแต่
จับไรจ้า
ตัวเด็มาแต่ตัวปลาเนี่ยมันความสองอำเภอพวกนี้
ปวดพวก
เอามันนี่น้องอุ้ยฮักเด้ออีสานให้นอกกะลาไปก่อนจ้าไปแซ่บๆอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อโอเค
เอาครับ
จ่อหนาไรเงือกหนาวกัน ไปจ้าไปเนี่ย.